เลยครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Trex and Tynie วันนี้ลงคลิปเช้านิดนึงนะครับ ก็คือก็คือมีคนหนึ่งในคอมเมนต์ก็คือคลิปที่ลงคลิปวันจันทร์นะครับผมผมไปเปิดดูคอมเมนต์มามีคนคอมเมนต์ว่าช่วยสอนลง mod ปืนหน่อยก็คือโอเคครับผมก็จะลงผมก็จะสอนลง mod นะครับ ก็คือผมก็จะมีสองอันนี้ใช่ไหมครับผมก็จะเลือกเล่นเป็นอันนี้ครับเพราะว่ามันฟรีนั่นเอง <laughs> โอเค แล้วก็รอมันโหลดนะครับ มันก็จะหนีมาแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือจะง่ายมากเลยนะครับ ก็คือถ้าจะอัปเดตก็อัปเดตนะครับ แต่ผมผมขอ ผมขอยังไม่อัปเดตแล้วกัน เพราะว่ามันจะค่อนข้างนานนะครับ โอเค ก็รอให้มันโหลดตรงนี้เสร็จก่อนนะครับ นี่โอเค เสร็จแล้วเราก็กดตรง ที แอล mod นะครับ ใช่ครับ กดกดกดตรงนี้เลย พอกดปุ๊บรอแป๊บนึงนะครับ มันจะโหลดนะ เออ อันนี้แค่สมมุติใครใครมีแอปอันนี้นะครับ ก็คือนะครับนี่แบบนี้นะครับ โอเค แล้วก็รอแป๊บนึงนะครับ นี่ โอเคมาแล้วนะครับ นี่ก็จะมีหลาย mod เลยนะครับเดี๋ยวผมขอขยับกล้องให้ดูแป๊บนึงนี่ ก็จะมีหลาย mod เลยนะครับ ผมก็จะมี mod แวมไพร์ก็คือ mod pack ที่ผมสร้างสมมติใครจะสร้าง mod pack ก็กด create ตรงนี้นะครับโอเคตรงนี้ก็จะมีเวอร์ชันหนึ่งจุดสิบแปด แล้วนะครับโอเคตรงนี้ก็ ก็จะเป็นแบบนี้ตรงนี้คือตัวเลือกเวอร์ชันนะว่าจะเอาอะไรจะมี mod pack ด้วยนะครับ นี่ Latest Release หนึ่งจุดสิบแปด ผมก็จะลองเล่น หนึ่งจุดสิบแปด นะครับว่ามันจะได้หรือเปล่านะ ก็คือวันนี้ลงคลิปเช้านิดนึงครับ ก็คือถ่ายตอนแปด แปดโมงกว่า โอเค ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ไม่ยาวมากแค่สอนลง mod นะครับ ก็เล่นเกมมาก็เล่นได้นะครับ ปกติเลย แต่ต้องรอโหลดแป๊บนึงนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ นะคะ